หี้ยไม่โดนกู
มึงอย่ามึงอย่ามาทางนี้นะมึงอย่ามาทางนี้กูได้ไม่ช่วยมึงได้
กูจุกอยู่ด้วยกัน
จุ๊กกูเห็นแล้วกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่จุ๊กไอ้ยังมาไม่ถึง
เอาดิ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 เอาเอา
เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะไอ้รอดรอดรอดดีดี
เอาเอา เอาเอาเอา เอา
เออเออ เออกูเห็นอยู่จุ๊กไม่เดินบน
ของกูไปของมึงจูกูไป
เอาไอ้เหี้ยมามามาปล่อยกูมามากูไอ้แม่ กูได้อะไรเนี่ยกุหลาบสีจืดชืดจิตจิตจาง มาบ ไปแล้วจ้า ตอนนี้ฆาตกรมันยังไม่ออกมั้งมันให้เรานี่ก่อนปัดไฟก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ ที่กูเล่นอ่ะ เครื่องจักรแล้วมันอยู่ไหนวะเพื่อน เอาเฮ้ย เอาเครื่องจักรมันอยู่ตรงนี้ตอนนี้ใครเนี่ยแล้วมึงยืนอะไรมึงยืนทำอะไรเนี่ย เก๋
ฮะเปล่าเปล่าเอาเฮ้ย
ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยใครโดนเพื่อนโดนเหรอ โอ้อยู่ไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย กูหาเครื่องปั่นไฟอยู่เครื่องปั่นไฟอยู่ไหน
อยู่กับกูเนี่ยอยู่กับกูเนี่ย
เจอแล้ว เออกูเจอกูเจอแล้วกูเจอคนละที่คนละที่ปั่นไปปล่อยเพื่อนโดนไปก่อน ปล่อยเพื่อนโดนไปก่อน ชิบหายแล้วระเบิดด้วยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมันล็อกระเบิดแล้วล็อกเลย ไปแล้วกูหนีแล้วไปแล้วจ้า ถามวะ มึงไหวแม็ก
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด
อะไรแล้วมึงระเบิดทำไมเอ้ยอย่ามันมา
ไปดีกว่า
เออมึงไปก่อนไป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 ย้าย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 เฮ้ยแต่มันอยู่ มันอยู่กับ
ไปช่วยเพื่อนก่อน
เออมันอยู่กับเพื่อนนี่ ต้องปั่นก่อน เออมันอยู่อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวเราเราเพื่อนโดนสองคนบ้าปะน่ะ อ๋อได้อยู่อีกคนนึงโดนห้อยอยู่ปะ มึงมาช่วยเพื่อนปะ
เออ
เออไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ปั่นคืนนี้ใส่ก่อน อุ้ยลืมกดงามหยาบแล้วกู เอ้ย
โอ้
โดนนี่เหรอ
เออ
ทันเปล่าวะปั่น
ไอ้เหี้ย
มันเฝ้าไหม มันเฝ้าไหมฆาตกรเป็นใคร
โจ๊กเกอร์ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
มันหากูใช่ไหม โอเค
เออ
โอเคโอเค ไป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  เหมือนเหมือน กูเห็นกูเห็นมันวิ่งมาหากูแล้ว วิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 ช่วยใครได้มั้งวะ
ไปช่วยเพื่อนก่อนไปไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
มันตามกูมาปะ
เออ วิ่งวิ่งไปหนีไปก่อนวิ่งหนีไปก่อน
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เออไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงช่วยเพื่อนอีกคนนึง
มึงโดนห้อยเหรอ
เออ
เฮ้ยโดนห้อยเฉย
มันไปแล้ว
มันมายัง
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเค กูนิ่งไว้ไอฮอนนิ่งไว้นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้ มันไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้
โอเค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 ไปอยู่ไป มาช่วยแล้ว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 ไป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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเราค่อยฮิวหนีก่อนหนีก่อนหนีตามมาอุ้ยมันยิงมันยิง อุ้ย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 ไอ้แม็กมันตามกูเหรอ เอ้ย ไหนวะมึงอยู่ไหน
เนี่ยมันตามกูเหรอ
อะไรนี่ทำอะไรเนี่ยไอ้แก่ทำอะไรเนี่ยไอ้แก่อุ้ย
โอ๊ยไอ้เหี้ยโอ๊ย อ่ามันตามกู
ตามมึงเหรอ
เออ
โอ้ยน้อย นิ่งไว้มึงหลบก่อนวันนี้หลบก่อน
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งปามีดใส่กู
มาไม่ใส่มึง
เออ โอ้ย
มันไปยังมันไปไหน
เฮ้ย มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปทางสองคน
เออกูนิ่งอยู่โอเคกูนิ่งอยู่จังหวะนี้กูนิ่งอยู่ ไปอยู่เพื่อนไปอยู่ไปอยู่ ต้องฮิวให้มึงว่ะไม่งั้นมึงตายแน่เลยว่ะ มาฮิวได้ฮิวได้ฮิวได้มันน่าจะไปอยู่ อยู่เฉยหลบย่องย่องย่องหลบย่อย่อโอเค อยู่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 เอาเจลมาอยู่เอาเจลแปะแผลมาอยู่ เฮ้ย
โอ้
เออโทษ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 มันไปฆ่าเพื่อนอยู่ เต็มแล้ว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 
ไปซ่อมเครื่องดีกว่า ต้องมีคนไปซ่อมเครื่อง
ไปดีไปดี ต้องซ่อมดิ เครื่องไม่โอ้โหไม่ซ่อมไม่ถึงไหนเลย เออ
อย่าระเบิดนะเว้ย
เออเออโอเคโอเคได้ได้ได้ ปั่นไปปั่นไปปั่นนี้ปั่นปั่นเข้าไป เฮ้ยโอ้เฮ้ยเกือบเฮ้ยเกือบเกือบระเบิด ว่าอีกคนนึงมึงไปไหนวะหลุดหรือเปล่า เอาวิ่งอยู่มันวิ่งหนีอยู่เห็นไกลๆแล้ว นิ่งไว้นิ่งไว้อย่าระเบิดอย่าระเบิดอีกคนนึงโดนห้อยอยู่ไอ้เหี้ยโดนห้อยใกล้เกิน ปั่นไปเพื่อนอย่าอย่าอย่าระเบิดนะอย่าระเบิดอย่าระเบิดอย่าระเบิด อย่าระเบิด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 นิ่ง กูดูอยู่มันยังไม่มา เฮ้ยแม็ก เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ต่อต่อต่อ
แต่เพื่อนเพื่อนอีกคนนึงนอนคานอยู่กับพื้นอ่ะมันยังไม่มาว่ะ อย่าไอ้เถอะไอ้เถอะไอ้เถอะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อุ้ยโอเคสวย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 
ไป
สวยสวยแยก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 
เดี๋ยวกูไปช่วยคนโดนโหนอยู่
เออโอเคเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนนอนนอนอยู่นอนอยู่พื้นอยู่มันนอนพื้นนี่
เออ
มึงไปปั่นก่อน กูช่วย
เออ
เต็มแล้วเต็มแล้วเฮียให้มันไปก่อน เต็ม มึงอยู่เฉยๆดิ เออ กูช่วยมันอยู่แม็กมึงปั่นไฟอยู่อะ
เออ
โอเคโอเคปั่นไปก่อน
อยู่กับกูมันอยู่แถวกูอะ
กูช่วยเพื่อนเสร็จละคนนึง ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ แล้วเครื่องปั่นไฟมันอยู่ไหนวะ ปั่นไฟมันอยู่ไหนวะ
อยู่แถวกูนะ
เฮ้ยชิบหายฆาตกร
อยู่กับมึงเหรอ
เฮ้ยแม่ฆาตกรอยู่กูมันวิ่งมาอยู่มันวิ่งไปละ มันวิ่งไปฝั่งนู้น ย่อไว้ย่อไว้มึงย่อไว้ไปไปไปเออย่อไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ อุ้ยชี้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 
อุ้ยเอาไอ้เหี้ย วิ่ง
ไอ้เอ้ยเชี่ยวิ่งวิ่ง
วิ่งไอ้เหี้ย
อุ้ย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 กูไปละไอ้เหี้ยมันตามใครวะ ไม่ตามกูมั้ง
ตามกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนยิงแล้วกูขึ้นเส้นอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยหน้าจอขึ้นเส้นเออ ที่มีไหนวะมันเสียงใกล้ยังวะ มันไปหาใครมันไปหาใคร
ตามกูปะ
ไอ้ตรงตรงตรงกูหาละตรงกูหาละ
หากูเนี่ย
กูไปปั่นเพื่อนมันก่อน เอาเครื่องไปไหนวะเครื่องปั่นไฟเห็นไหมซ้าย ไม่ใช่มันมันใกล้กูจังวะ อ๋อเจอละ
โอ๊ะ
อยู่นิ่งมันอยู่ใคร
อยู่กูอยู่กู
มันอยู่ไหนไอ้แม็กมึงอยู่ไหนเนี่ย
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วกูอยู่ริมเลยริม ริม สุดเลย
เฮ้ยมันอยู่กูไอ้เหี้ย ไอ้
กูเราไปช่วยกูเราไปช่วย
โอ้ยไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมันอยู่กูมันอยู่กูมึงย่อไว้มึงย่อไว้กูเห็นมึงอยู่มึงย่อไว้ กูหลบกันมา นี่โดนแขวนว่ะเออโดนแขวน นิ่งไว้นิ่งไว้เพื่อนอย่าเพิ่งมันไปอยู่มันไปอยู่มันไปทางที่อื่น มันไม่หายเพื่อนเพื่อนอยู่ มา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  กูบอกของคอยวะ นี่ปลดตะขอไม่ได้ด้วย เดินเดินไปฝั่งนู้นเดินเข้าไปเดินเข้าไปข้างใน เดี๋ยวค่อยช่วยเดี๋ยวค่อยช่วยเออ
นี่นี่เขาตึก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 
เออโอเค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 เดินไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ย่อย่อย่อเข้าไป
จองนี่นะ วาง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  โอ้ยโดน ไอ้ฆาตกรตัวนี้ไม่ค่อยโหดเว้ย ดูท่าแรปโยแรปเปอร์ไปนี่ไป
นี่นี่นี่มานี่มานี่ข้างล่างข้างล่าง
อยู่ไหนขึ้นปั่นอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่มึงอะมาทุบกูข้างล่างเนี่ยเหรอ
อ๋อโอเค ไม่ใช่ดิ โดนอีกแล้ววะ ยี่ยางกูจะหมดแล้วเพื่อน เออช่วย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 ปฐมพยาบาลเบื้องต้น น่าจะหายแล้วปะ เออหายแล้วหายแล้วปะหายแล้วไป แล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ เอาไงแม็กไปทางไหน ย่องไปตามตูดมึง
นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น เป็นยังไงวะไปช่วยคนโดนก่อนเดี๋ยว
ไม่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 มีคนโดน ดูซ้ายดิดูทางซ้ายไม่น่าไม่มีคนโดน
นี่เครื่องปั่นไฟอยู่นี่
ไปเออไปหาเครื่องปั่นก่อน ปั่นยัง
นี่ไง
โอเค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  อย่าระเบิดนิ่งไว้นิ่งไว้เดี๋ยวกูดูให้ เฮ้ยเกือบ ห้าสิบ มึงต้องเอานี่มาเว้ยอะไรวะเครื่อง ที่มันปั่นเร็วๆอ่ะ อุปอุปกรณ์ปั่นเร็ว
เฮ้ยเราอย่าเราอย่าใจลอยดิ
เออ
เฮ้ยเหมือนกูเห็นมาแล้วว่ะ
นี่เหรอเออใช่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 มึงไปก่อนไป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 กูแยกก่อนนะ
ใครวิ่งมาวะมานู่นนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูย่อก่อน
เออ
ย่อซ่อนย่อซ่อนในดงหญ้า โอ้ยมันยังโคตรเนียนเนียนจัดไม่เห็นพวก
เฮียแล้วคนอื่นอยู่ไหนวะเนี่ย
แต่แต่กูไม่ได้ยินเสียงหัวใจมันเต้นนะ เพื่อนเพื่อนปั่นไฟอยู่คนละเครื่อง
เออ
เห็นไหมว่าปั่นต่อ แม็กแม็กมาปั่นต่อแม็กแม็กมาปั่นต่อ เฮ้ยประตูเปิดดิประตูปะ
ใช่เหรอ
เชี่ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างมันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวดูดิ
ไม่ใช่ประตูสัตว์ชิบหายแล้ว อ๋อมันไล่เพื่อนมันก็ไล่ฆ่าเพื่อนอีกคนนึงอยู่ข้างบนน่ะเห็นปะ กูปั่นเครื่องนี้ก่อนกูปั่นเครื่องนี้ก่อนแป๊บนึง
เออเห็นแล้ว
เฮ้ยเกือบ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 ไอฮอนเกือบเกือบจังหวะนี้จังหวะนี้ปั่นก่อน มาปะวะไม่มามั้ง แม็กมึงอยู่ไหนอะมึงปั่นไฟอยู่วะเพื่อน
กำลังหาเครื่องอยู่
เพื่อนอีกคนนึงบาดเจ็บอะไอ้ยี่สองไอ้สองคนบาดเจ็บสองคน กูจะเสร็จแล้วกูจะเสร็จแล้ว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  เสร็จแล้วเครื่องนึง เพื่อนสองคนอยู่นู่นป่ะ
เออ
ไอ้เชี่ยแม่งอยู่ข้างบน
เฮ้ย ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนกูรอมันเนี่ย
เออ โอเคโอเคโอเค
โอ้
มันอยู่มันไปยัง
เออไปช่วยเพื่อน มันมันไปแล้วมันไปแล้ว มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูตอนนี้มันอยู่กับกู มันไล่หามึงอยู่
โอเคโอเค เชื่อเพื่อนอยู่ไอ้ชิบหายแล้วเพื่อนอยู่ข้างล่างอีกคนนึง เวรเอ้ย
ตอนตัวก่อนแต่มึงมาช่วยกูแล้วกัน หนีหนีไปก่อนนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวกูไม่มาหามึงโอ้ยมันมาหากูมันปากูมันปากูมันมามันปาโอ้ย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  อุ้ยอุ้ยแม่งปลาอุ้ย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 มึงก็ฆ่ากูเก่งเกิน เฮ้ย กูน็อกเลยว่ะเฮ้ยแต่เพื่อนคนหนึ่งรอดอยู่
เพื่อนรอดอยู่สองคน
มันห้อยกูว่ะ มันจะห้อยกูโดนมันจะโอ้โหไม่แขวนกูว่ะโอ้ ไปแต่กูน่ารอดได้อยู่
ไปเพื่อนเพื่อนเขาย่อไปช่วยอยู่
รอดได้รอดได้กูรอดได้ กูน่าจะรอดได้ หรือเปล่า
เพื่อนเพื่อนย่อมาช่วยแล้ว
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวแม่กูอยู่ไหน
ไปช่วยกูเลยฮอนหลังหินเนี่ย
ไหนวะ
เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยเดินตรงมา เห็นหินไหม
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เพื่อนมาช่วยอยู่โอเค แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนแยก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 มาหากูก่อน แม็กอยู่ไหนแม็กแม็ก
เพื่อนเพื่อนฮิวอยู่
โอเคโอเคมึงมาฮิวเดินเดินตรงมาให้กูอยู่ข้างหลังเนี่ย กูต้องการฮิวด้วย
ไหน ไหนวะ
กูฮิวตัวเองได้ป่าวะแล้วกูฮิวตัวเองได้อยู่ มาช่วยฮิวกูหน่อย อุ้ยเอ้ย โอ้ย แม็กแม็กแม็กอยู่นี่แม็กแม็กแม็กข้างหลังมึงข้างหลังมึง นี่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 
อะไรข้างหลังกูเนี่ย
นี่นี่ไอ้เชี่ยมันอยู่มันตามมึงมา
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
มึงไปก่อนมึงไปก่อนเลยมันไปยังมันตามมึงวะ
โอ้ยเหี้ยไม่โดนกูไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม่โดนกู
มึงอย่ามึงอย่ามาทางนี้นะมึงอย่ามาทางนี้กูได้มาช่วยมึงได้
กูจุกอยู่ไอ้สัส
จุกกูเห็นแล้วกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่จุกไอ้มันมาไม่ถึง
เอาดิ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 เอาเอา
เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะไอ้รอดรอดรอดหนีหนี
เอาเอา เอาเอา เอาเอา
เออเออ เออกูเห็นอยู่จุกไม่เดินบน
ของกูไปของมึงจูกูไป
เอาไอ้เหี้ยมันมามันปล่อยกูมันมาหากูไอ้แม่ ไอ้แม่มันมาหากู
ไม่เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูกูหมดแล้วกูหมดกูหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งกูทางตันไอ้สัตว์แม่งหนี จุกกูจุกจุกจุกมัน
กูหมด กูหมดแรงจู๊กอะ
กูจุกมัน จุกมัน
กูหมดแรงจู๊กแล้ว
จุก จุกมันมาดิเอามาดิเอามาดิทำลายหินนะจ๊ะ
กูหมดแรงจู๊ก
จุกจุกไปก่อนแหละไอ้จุกวิ่งโอ้ยเออ อุ้ยแม่งปลามีแม่นยังวะอุ้ยอุ้ยมันปลาใหญ่เลยอุ้ยมันปลาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันก็จุกอยู่มันก็จุก
จุกไม่อุ้ยจุกไม่ทันแล้วไอ้สัตว์เอ้ยน็อก
เอา ตอนนี้เพื่อนอยู่ไหน
กูน่า เชี่ยกูน่าจะโดนนี่แขวนว่ะทำไมมันฆ่ากูวะ ใส่อยู่ใส่เอาตูดใส่อยู่ตูดใส่อยู่ น่าจะปะเอาหลุดเว้ย ไปช่วยดิช่วยกูดิช่วยกูดิ
กำลังไปกำลังไปย่องอยู่ย่อง
อะไรวะเนี่ย ไม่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 มีคนช่วยกูอยู่มีคนช่วยอยู่แม็กแม็กมึงมึงไปก่อนมึงไปก่อน กูเห็นมึงแล้วมึงปัดไปก่อน เพื่อนเพื่อนฮิวเขาอยู่เพื่อนฮิวอยู่ สามัคคีคือพลัง
ไอ้สัตว์เจอกูจูงต้นไม้ไอ้เหี้ย
เชี่ยมันน่าจะไอ้ซ่อมไฟแม็กแม็กไฟอยู่นี่ ชิบหายระเบิดช่างแม่ง
เออก็เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนเนี่ย
เป็นน้ำยากูหมดปะ ต้องปั่นเครื่องนี้เสร็จ เพื่อนโดนแขวนอะไรเหี้ย
มึงปั่นไปเลยเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อน
ไม่มึงต้องปล่อยปะ ถ้าโดนแขวนทีน่าจะตายปะ เฮ้ยทำไมมันใกล้วะ เฮ้ยทำไมมันเสียงมันใกล้วะ อ๋อมันปลาไล่นอนอยู่ จังหวะนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับ เพื่อนโดนปามีดอยู่
ตัวโดนแขวนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเฮ้ยทางออกออกแล้วแม็กแม็กทางออกแล้วไปละ ไปทางออกก่อนละ ประตูเปิดแล้วนะแม็ก
เออกูลองวิ่งไป ไอ้ฮะ
แล้วมีคนโดนน็อก เปิดประตูอยู่อุ้ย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 แม็กแม็กแม็กกูเปิดประตู อุ้ย อย่าตายนะเว้ย กูอยู่หน้าประตูเลยก็เลยจะเปิดประตู เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กแม็กมันอยู่ไหนอะแม็กมันมันมันเฝ้าตรงประตูแม็กมันเฝ้าตรงประตู มันเฝ้าตรงประตู มันเฝ้าตรงประตู
เห็นแล้วเพื่อนแล้ว
มันทำลายประตูที่เอ้า เฮ้ยมันแขวนกูมันจะแขวนกูแม็ก เหี้ยน่าจะตายว่ะรอบเนี้ยไม่น่ารอดว่ะเอ้าเอ้า แล้วมาทิ้งกูทำไมอ่ะ ให้กูรอดเหรอ
นี่ไงมันหากู โอ้
เอ้า ไม่แล้วมันมันให้เรารอดเหรอหรืออะไรก่อน
เออ
อะไรวะอะไรวะเอากูมาโยนทิ้งเปิด
มันมันคงมันคงไม่รู้อ่ะมันคงไม่รู้ว่ามันจะรอด รอดเหรอ
นี่เฮ้ยสองคนอ่ะมันอยู่ปะ
รอดรอดรอดหมดรอดหมด
เอาละหมดอ่า
เออ
แล้วคืออะไรวะอยู่ๆเอาเอามาปล่อยลง
เออ
พี่
ไอ้เหี้ยมันมันคงแบบมันคงไม่รู้ว่าแบบคานคานเข้าได้มั้ง
เออ ปล่อย
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.